بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับเรายังอยู่ในบรรยากาศของเดือนที่มีเกียรติเดือนที่มีความจำเริญเดือนแห่งการเพิ่มพูนเดือนแห่งการอภัยโทษนะครับ นั่นก็คือเดือนรอมฎอนพี่น้อง นะในอิบาดะห์ อันหนึ่งนะครับอิบาดะห์หนึ่งที่พี่น้องนั้นได้ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับก็คือการทานอาหารซูฮูรนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราเรียกว่าอาหารซูโฮ นะคือคือเรื่องภาษาเนี่ย นะ เอ่อเป้าหมายก็คือทำให้เกิดความเข้าใจถ้าเกิดสมมุติชายคนหนึ่งบอกว่าบางยีกินอาหารซูฮูรหรือยังบางยีก็บอกอาหารอะไรซูฮูรเนี่ย มันเป็นแกงส้มหรือเป็นแกงอะไรคือคุยกันประมาณสิบนาทียังไม่รู้เลยอาหารอะไรถ้าบอกว่าอาหารซูโฮ โอ้ซูโฮเราก็รู้บอกซูโฮเนี่ยรู้จักตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมไปซูฮูรซูฮูรล่ะเพราะซูฮูรเป็นภาษาอาหรับภาษาไทยเรียกซูโฮนะพี่น้องก็ว่ากันไปตาม ตามหลักภาษานะ คือในการถือศีลอดเนี่ยพี่น้องครับก็จะมีอาหารอยู่สองมื้อด้วยกัน นะบางคน นะก็จะเข้าก็ก็ก็จะเข้าก็เข้าใจว่ามีสองมื้อเนี่ยนะพี่น้องจริงๆแล้วมันอาจจะมีตอนเที่ยงคืนอีก นะตอนที่ผมไปเรียนหนังสือเนี่ย ก็เรียกอาหารอาหารตอนอาหารว่างนะครับประมาณเที่ยงคืนนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทานแล้วนะพออะไรพอหลับนะครับก็จะกินสองมื้อเนี่ยหลักๆก็คือมื้อแรกก็คืออาหารซุฮูรนะครับเป็นมื้อในการทานเพื่อจะเริ่มต้นสู่อิบาดะห์การถือศีลอด อีกมื้อหนึ่งเขาเรียกว่าอิฟตอร์พี่น้องคืออิฟตอร์เนี่ยถ้าแปลตามมื้อปกติเขาเรียกมื้อเช้า <laughs> เป็นมื้อเช้าแต่อิฟตอร์ในเดือนรอมฎอนเนี่ยแปลมื้อละศีลอด นะแปลว่ามื้อละศีลอดคือเรื่องละศีลอดเนี่ยคงไม่ต้องพูดกันเยอะพี่น้องนะคือตั้งแต่ ก่อนสิบนาทีเนี่ยนั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะเพราะว่าอะไรหิวนะครับก็ต้องรอมารอทานอาหารพร้อมกัน แต่มันยังมีอยู่มื้อหนึ่งพี่น้องนะก็คือมื้อซะฮูรหรือมื้อซูโฮเนี่ยแหละที่บางบ้านหรือหลายๆคน นะบางครั้งละทิ้งแล้วก็ไม่สนใจ บางครั้งพ่อแม่ตื่นมากินอาหารพี่น้อง ไม่ปลุกลูกให้มากินซูโฮด้วยทำไมอ่ะโอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกแย่เดี๋ยวลูกเหนื่อยแต่ให้ลูกถือศีลอดนะแต่ไม่ให้ลูกกินซูโฮพี่น้อง อันนี้แปลกมากนะครับจริงๆแล้ว อาหารซูโฮเนี่ยพี่น้องมันมีบารอกาห์และมันจะทำให้เกิดความสะดวกง่ายดายในการถือศีลอดด้วยนั้นเรียกลูกมาทานอาหารซูโฮด้วยนะครับแม้ว่าจะทานได้น้อยก็ตาม คำว่าซะฮรูตนะครับมีสองความหมายนะครับบางครั้งถ้าเรียกว่าซูฮูรอาจจะแปลว่ามื้ออาหารถ้าแปลว่าซะฮูรตัวตัวฟัตฮะเนี่ยจะแปลว่าตัวของอาหาร อ่าสิ่งที่ทานในเวลาซะฮูรนั่นเอง นะมีบารอกะห์ทั้งสองรายการเลย ทั้งมื้อของอาหารและก็ตัวที่เป็นอาหารพี่น้อง ดังนั้น การปฏิบัติสุนนะข้อนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ทำไมอ่ะพี่น้องเพราะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นแกงส้มเป็นซุป นะต้องเป็นข้าวต้องเป็นไก่ย่าง ท่านนบีบอกว่าแม้กระทั่งน้ำไม่กี่อึกหรืออินทผลัมไม่กี่เมล็ด ก็ถือว่าได้สุนนะของการทานอาหารซูโฮรแล้ว บางคนพี่น้องมีนะครับที่ อาจจะไม่ค่อยทาน นะคือบางคนก็ทานไม่ค่อยลงอ่ะพี่น้องเช้าๆบางทีบางคนกินปาท่องโก๋กินกาแฟไปกินอีกทีตอนเที่ยงพอซูโฮมับตีสามตีสี่ไม่รู้จะทานทานไม่ลง เลยไม่ตื่นเลยพี่น้องแปลว่าตื่นมาทีมาละหมาดซูโบเลย ผมก็บอกว่าไม่ได้พี่น้องนะแนะนำว่าให้ตื่นมาเหอะเพราะอะไรครับเพราะท่านจะได้รับความจำเริญตรงนี้แม้ว่าจะเป็นสุนัตนะแต่ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องนี้ เพียงแค่ท่านตื่นมากินอินทผลัมก็ถือว่าได้เลยแล้วครับได้สุนนะห์แล้วได้แบบฉบับของท่านนบีแล้ว พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับมาดูหะดีษละกัน หะดีษเนี่ยบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม นะ คนที่รายงานหะดีษชื่อว่าอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้บอกว่าตะซะฮารูท่านทั้งหลาย จงรับประทานอาหารซุโฮรเถิด ฟาอินนะฟีสุซะฮูริบารอกะห์ เพราะแท้จริงในอาหารซุโฮรนั้นมันมีบารอกะห์มีความประเสริฐอยู่ พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับคำว่าบารอกะห์นะแปลว่าความจำเริญ แปลว่าสิริมงคลนะแปลว่าการเพิ่มพูน นะ คำอธิบายพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับคำว่าซะฮูรนั้นนะบอกไปแล้วก็คืออาหารที่ทานก่อนจะถึงเวลา เริ่มถือศีลอด นะ บางคนบอกอาจารย์บางคนเนี่ยกินตั้งแต่ห้าทุ่มนี่เรียกซูโฮไหมบางคนบอกเนี่ยฉันซัดตั้งแต่ห้าทุ่มเลยอัลลอฮ์พี่น้อง อันนี้ไม่เรียกซูโฮพี่น้องอันนั้นเรียกอาหารตอนดึก นะครับถ้าซูโฮเนี่ยต้องกินตอนไหน หลังเที่ยงคืนไปแล้วนะ อ่าอุลามะบอกนิสฟุลเลนก็คือหลังเที่ยงคืนไปแล้ว แต่เวลาที่อัฟดอนที่ดีก็คือช่วงท้ายๆ อ่ายิ่งล่ายิ่งดี อ่ ตีสี่อ่าตีสี่เป็นต้นไปเนี่ยดีนะแต่อย่าเกินนะ บางคนบอกอาจารย์เนี่ยฉันเกือบตีห้าอันนั้นมันเลยแล้วนั่นไม่ได้แล้ว นะคือช่วงท้ายที่มีหะดีษบอกเอาไว้ว่าประมาณห้าสิบอายะห์ นะห้าสิบอายะห์ที่อ่านแบบกลางๆสั้นๆไม่ยาวมากเนี่ยนะ นะคือช่วงเวลาตรงนั้นนะครับก็ประมาณสักยี่สิบนาทีอุลามะบอกประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะได้เวลาฟะญัรนะคานตอนนั้นแหละนะเป็นเวลาที่มีความจำเริญแต่ถ้าบอกว่าอาจารย์บางทีฉันอาจจะ ทานตีหนึ่งล่ะก็ได้พี่น้องก็ถือว่าเป็นซูโฮรเหมือนกันเพราะเลยครึ่งคืนมาแล้วนะครับ ความหมาย นะของความประเสริฐที่นบีบอกเอาไว้ก็คือหนึ่งได้ผลบุญได้ผลตอบแทนและมีความประเสริฐอันหลายสาเหตุอุลามะได้อธิบายฮิกมะห์เอาไว้วิทยาปัญญาในเรื่องราวของอาหารซูโฮเอาไว้เนี่ยข้อที่หนึ่งพี่น้องครับเป็นการปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีพี่น้องรู้ไหมว่าท่านนบีเนี่ยสามารถที่จะถือศีลอดโดยไม่แก้เลยนะ เออพี่น้อง มีครั้งหนึ่งพี่น้องนบีเนี่ยถือศีลอดยาวเลยสองวันสามวันไม่แก้เลยซอฮาบะห์มาหาท่านนบีบอกอยากจะทำบ้าง อยากจะทำบ้างนบีบอกทำไม่ได้นี่เฉพาะฉันอัลลอฮ์เลี้ยงฉันอัลลอฮ์ให้ฉันอิ่มเพราะท่านเนี่ยพอถึงเวลาต้องละ นะ แม้ว่าท่านนบีเนี่ยอัลลอฮ์จะให้นะครับจะให้พิเศษเนี่ยนบีก็ทานอาหารโซโฮ นะก็ทานอินทผลัมแล้วก็น้ำนี่แหละนะครับ ต่อมาพี่น้องอันที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้ ขัดแย้งหรือไม่ตรงกับ แบบฉบับของชาวกิตาบอะห์ลุลกิตาบ นะ เพราะ ชาวอะห์ลุลกิตาบไม่ว่าจะเป็นนาซอรอหรือว่ายะฮูดีก็ตามเนี่ยพวกนี้ถือศีลอดพี่น้องนะคนเหล่านี้ถือศีลอด แต่ไม่มีเรื่องของการทานอาหารซูโฮร ดังนั้นจาก รายงานของท่านอัมบินอาสได้บอกว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าความแตกต่างระหว่างการถือศีลอดของเราก็คือมุสลิม นะกับชาวคัมภีร์ก็คือการทานอาหารซูโฮรดังนั้นคนที่ไม่ทานอาหารซูโฮรนั้นเป็นการทำเหมือนกับพวกชาวคัมภีร์พี่น้องซึ่งนบีสอนให้เราทำให้ทำให้ต่าง จำได้ไหม ชาวยิวเนี่ยยะฮูดเนี่ยเขาบวชวันอาชูรอนบีบอกว่าเป็นไงถ้าเกิดฉันมีชีวิตอยู่ฉันจะให้บวชวันที่เก้าด้วยตาซูอาด้วยเพราะอะไรเพื่อจะได้ไม่ให้เหมือนกับพวก ยะฮูดีพวกยิว นะ ต่อมาพี่น้องครับประโยชน์ข้อต่อมาสามารถที่จะทำให้เกิดอิบาดะห์ทำอิบาดะห์อย่างแข็งขันทำไมอ่ะถ้าพี่น้องไม่ทานอาหารซูโฮรแปลว่าพี่น้องหลับตั้งแต่เที่ยงคืนไปเลยเนี่ยเท่ากับระยะเวลาในการอดอาหารมันก็เพิ่มขึ้นพี่น้องจำนวนชั่วโมงในการอดอาหารอดน้ำมันเพิ่มขึ้นพอประมาณสักนะสิบโมงเช้าเท่านั้นแหละพี่น้องแห้งหมดแล้ว <laughs> คอแห้งหมดแล้วหิวแล้วแต่ถ้าเกิดเราทานอาหารซูโฮรเนี่ยจะไปหิวอีกทีเนี่ยบ่ายพี่น้องบ่ายบ่ายนู่นบ่ายสองบ่ายสามกว่าจะเริ่มกระหายอะนะเพราะอะไรเราสดชื่นจากการทานอาหารซูโฮร ต่อมาพี่น้องพอร่างกายเราแข็งขันความคล่องแคล่วในอิบาดะห์เราก็เพิ่มขึ้นอ่านกุรอานได้ไม่โอ้โหไม่ไหวแล้วเปิดมาหิวนู่นหิวนี่ก็ไม่อยากทำอะไรอยากจะนอนอย่างเดียวเลยนี่เกิด ต่อมาพี่น้องมันขจัดมารยาทที่ไม่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องของความหิวเขาเคยพี่น้องเคยได้ยินไหมโมโหหิวอ่ะ คนเรานี่อย่าให้โมโหหิวนะปรากฏว่าไปซื้อไก่ย่างหมดจะไปละศีลอดยืนด่าคนขายไก่ย่างไปชุมเกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้องหิว ลืมไปตัวเองบวชอัลลอฮ์เห็นไหม เนี่ยผมถึงบอกว่า ถ้าคนที่ทานอาหารซูโฮรเนี่ยพี่น้องมันจะขจัดไอ้มารยาทที่ไม่ดีที่เกิดจากความหิว ต่อมาเนี่ยข้อสุดท้ายแล้วพี่น้องนะ เป็นเวลาที่ เขาเรียกว่าเป็นเวลาที่มีการตอบรับดุอาช่วงท้ายกลางคืนพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเป็นเวลาที่มุสตะยับ ใครขออภัยโทษต่อฉันขอสิใครก็มีปัญหามัสอาลามัสอาลาแปลว่ามีปัญหามีประเด็นอะไรในชีวิตเนี่ยมีความทุกข์อะไรขอต่ออัลลอฮ์เลยช่วงนั้นเป็นเวลาที่ดูอามุสตะยับ นะพี่น้องตื่นมาทานอาหารแล้วนะครับยังมีเวลายังรอละหมาดซุโบฮ์อยู่ ขอดุอาเป็นเวลาที่มุสตะยับนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งพี่น้องก็คือคนที่เนียดไง บางคนอาจจะลืมเนียดนะ ก็ได้เนียดในตอนที่ทานอาหารซูโฮเลยแต่พี่น้องนิดนึงนะไอ้เรื่องเนียดไม่ได้เรื่องยากนะพี่น้องเพียงแค่พี่น้องตั้งนาฬิกาปลุกว่าจะตื่นมาทานซูโฮนะนั่นมีเนียดแล้ว เพราะว่าถ้าท่านจะทานอาหารซูโฮเนี่ยถามว่าท่านจะทำอะไรก็คือจะถือศีลอดนั่นแหละแปลปรากฏว่านั้นนาฬิกามันไม่ทำงานฐานหมดพี่น้องไม่ได้ตื่นมาตื่นมาที่ซูโบแล้วถามว่าบวชได้ไหมคำตอบบวชได้อาจารย์ก็ฉันไม่มีเนียดไม่มีเนียดได้ไงพี่น้องก็มีเนียดตั้งแต่ตอนอะไรตั้งนาฬิกาปลุกอยู่แล้วเพราะว่าตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อมากินซูโฮกินซูโฮเพื่ออะไรกินซูโฮเพื่อจะถือศีลอดนั่นแหละมีเนียดแล้ว นะอันนั้นพี่น้องเรื่องเนียดเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจง่ายคือเราตั้งใจจะทำนั่นแหละถือว่ามีเนียดแล้ว แต่ว่าในหนังสือฟัตุลบารีก็บอกว่าสำหรับคนที่ลืมเนียดนะก็จะได้ตื่นขึ้นมาทานอาหารซูโฮแล้วก็ทำการเนียดในเวลานั้นด้วยนั้นก็ฝากเอาไว้กับเรื่องราวของอาหารซูโฮที่เป็นบารอกะห์แล้วก็เกิดความประโยชน์นะครับทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์